ด้วย เอามาพี่
ไม่นัดมา
นัทมาอยู่ข้างแม่ ข้างนู้นพี่นัทมาอยู่ฝั่งนู้น
ฮะ เอา
พี่ป๊อปมา
มา
อืม
มีคลิปอยู่ที่หู
โอ้ย
ได้ค่ะ อะไร ไม่มีปัญหาหรือพี่มีปัญหา
ไม่ค่ะไม่มีค่ะ
ไปเลยได้ไหมคะ วันนี้ค่ะจะแบบออกอากาศตอนแรกแล้วเป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ค่ะวันนี้ก็วัน first premiere ของฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุดนะคะ ถามว่าไงนะคะตื่นรู้สึกยังไง
มัน เพราะว่าหลายคนก็รอคอยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
พวกเราก็รอคอยค่ะ <laughs> พวกเราก็รอคอยมาด้วยใจเต้นระทึกทำงานกันมาหนักแล้วก็เหนื่อยมากวันนี้ ก็ตื่นเต้นสำหรับการที่จะได้แบบได้เห็น ทั้งหมดที่เราทำกันลงไปที่จะเกิดขึ้นใน EP แรกของวันนี้ค่ะ
แต่ได้เห็นกระแสก่อนหน้านี้บ้างไหมคะว่าเขามี feedback มายังไงจากเรื่องนี้ที่มันเคยออกไป
ก็มีกระแสก็มีหลายแบบนะคะเป็นปกติทั้งบวกทั้งลบเป็นธรรมดาแต่ว่าใดๆก็ตามแต่ ยังไม่ได้ดูเลยต้องขอให้ดูก่อนวันนี้ขอให้ได้ดูกันนะคะก็อยากให้ได้ดูกันก่อน
แต่ในความมั่นอกมั่นใจของเราเราก็อะไรความเขาเรียกนะตื่นเต้นของเราแต่เราก็มีความมั่นใจใช่ไหมคะว่ามันก็น่าจะแบบว่า ถูกจริตหรือทำถึงหรืออะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าโดยส่วนตัวตอนนี้ ถ้าบอกว่า มั่นใจคือมั่นใจในความสนุก นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าดูแล้วด้วยความตั้งใจอยากดูอะไรที่มันแบบสนุกสนานแบบอะไรเงี้ยก็เชื่อมั่นว่าทุกคนจะชอบเพราะมันสนุกจริงๆค่ะ
กับการถ่ายทำที่ผ่านมาค่ะมันดุเดือดแค่ไหนคุณแม่
ก็ต้องบอกว่าเชนไม่เคยทำ สำหรับซีรีส์ในลักษณะรูปแบบนี้มาก่อนเลยอันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ก็ หนักหนากันอยู่ทีเดียวแล้วก็เกินเลยกันไป <laughs> มากทีเดียวในหลายๆอย่างแต่ก็อย่างที่บอกค่ะบ้านเราก็ ตั้งใจทำซีรีส์วายหรือยูริใดๆก็คงตั้งใจที่จะให้ งานมันออกมาในรูปแบบที่เป็นแบบของ Change Original นะคะเพราะฉะนั้นโดยความยากลำบากใดๆนั้นเราก็พยายามตั้งใจอยากทำให้ดีที่สุดนะคะ
สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับเรื่องนี้ค่ะพี่ฉอดคืออะไร
ยากทุกอย่าง <laughs> ยากไปหมดจนไม่รู้ว่าอะไรคือที่สุดอย่างที่บอกว่าไม่เคยทำนะคะเพราะฉะนั้นการทำซีรีส์ที่เป็นพีเรียดก็ยากอยู่แล้วแล้วก็โดยนักแสดงพวกเราเองก็ต้องบอกว่า พวกเราก็เพิ่งผ่าน Pit Babe กันมาเรื่องเดียวนะคะแล้วก็มาสู่เรื่องนี้เลยเพราะฉะนั้น ก็เดี๋ยวต้องคุยกับนักแสดงว่าเขาก็ต้องเจอกับอะไรหลายอย่างมากแม้แต่บทภาษาในการพูด location ที่มันแบบยากลำบากหรือแบบ โอ้ยทุกอย่างสารพัดซีนมหัศจรรย์ทั้งหลายก็เต็มที่ก็มันก็เลยกลายเป็นรู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะบอกว่าอะไรยากอ่ะ มันแบบ <laughs> มันยากไปหมด
ครับ
จนไม่รู้ว่าตรงไหนคะเมื่อกี้ถามว่ายากที่สุด ไม่รู้ที่สุดมันอยู่ตรงไหนมันเหมือนมันยากไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบค่ะ มันยากอะค่ะ
พี่เอสล่ะคะพี่ได้อยากเสริมไหมคะในความ ยากของนี้ <laughs> ยากที่หาจุดที่สุดไม่ได้
พี่ว่าความยากเหรอ อย่างที่พี่ฉอดว่าแหละครับ จริงๆมันก็ยากไปทุกจุดเนาะ เพราะว่าเวลาเราเริ่มต้นทำโปรเจกต์อะไรใหม่ๆอะทุกอย่างมันนับหนึ่งใหม่หมดเลยครับ แล้วก็ ในความเป็น Change Original อ่ะ คือความตั้งใจคืออยากทำของที่ดีที่สุด เพราะว่านั่นคือสิ่งที่แบบทางบริษัทเนี่ยลงทุนเองนะครับ แล้วก็ มันเหมือนทุกๆงานพี่ตั้งใจให้มันเป็น masterpiece ของพี่อ่ะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าตั้งแต่Pit Babe 2จนมาถึงฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุด รวมไปถึงสิงสาลาตายหรือ sapphic อย่าง Harmony Secret เนี่ย มันมีความแตกต่างกันหมดเลย แล้วทุกโปรเจกต์มันยากหมดครับ มันไม่เคยมีอะไรง่ายอยู่แล้วพอถ้าง่ายพี่คิดว่า มันก็ไม่รู้จะเอาไปอะไรไปสู้กับคนอื่นเขานะอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่ามันก็คงมีคือวันนี้ครับ คนดูอ่ะมีทางเลือกเยอะ เพราะฉะนั้นน่ะการทำงานออกไปให้มัน ถูกตาถูกใจให้เขาแบบหันมามองเราติดตามผลงานเรามันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เพราะฉะนั้น ทำง่ายๆไม่ผ่านแน่นอน สอบไม่ผ่านแน่ครับ
มาที่นักแสดงบ้างอ่ะนัดกับปิงมาเลยค่ะ
ครับผม
วันนี้แหละจะได้เห็นละ
<laughs>
แดงไว้ก่อนเลย
ตัวแม่มาก
ใส่สีแดงไว้ก่อนเลยเพราะวันนี้แบบ เราต้อง red is a power
รวมพลัง
ใช่ไหมคะ
<laughs> red is a power
Red is power รวมพลังสามัคคีครับผม
ตื่นเต้นแค่ไหนยังไงสำหรับสองคน
ผมตอนนี้ตื่นเต้นมาก
<laughs> ตื่นเต้นมาก
แบบรู้สึกว่ามือแบบมือเปียกเลยครับตอนนี้ <laughs> ตื่นเต้นเมื่อกี้ตอนอยู่ข้างหลังก็แบบพยายามหายใจลึกๆทำสมาธิใจลึกๆทำสมาธิอยู่ฮะ
<laughs>
อย่าเห็นแอบสวดมนต์อยู่
เดี๋ยว
สวดมนต์
เราต้องมีพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไม่ต้องเนื้อเพลงแต่สวดมนต์
คือตื่นเต้นไปหมดเลยว่าแบบ คือด้วยงานด้วยที่เราตั้งใจทำงานทำกันมาเป็นปีเนี่ยวันเนี้ยทุกคนจะได้ดูแล้วเราก็ไม่รู้ว่าแบบ จะเป็นยังไงกันบ้าง feedback คนดูจะเป็นยังไงรวมถึงโชว์ของวันนี้ด้วยที่เราแบบตั้งใจซ้อมกันมาก็แบบไม่รู้ว่าอยากให้คนดูประทับใจตั้งแต่โชว์ยันซีรีส์ยัน benefit ยันจบเลยก็เลยแบบตื่นเต้นมาก
แบบ power จริงๆ
ใช่ครับ
power
Red is a power
And also black is a power
<laughs>
อย่าง part ของการทำงาน
ครับ
ของคนนี้ยากง่ายยังไงคะ เจอจุดสิ้นสุดของความยาก
มันไม่มีคำว่าง่ายเลยค่ะนี่พูดจริง <laughs> คือตั้งแต่เป็นพีเรียดแล้วก็ยากเนาะยิ่งแบบ
อือฮึ
พี่ปิงเนี่ยก็จะหนักเลยพีเรียดเพราะว่า ภาษา
ทั้งภาษาทั้งเรื่องการฟิตหุ่นหรือว่าเรื่องการแบบว่า acting action ต่างๆซึ่งมันแบบค่อนข้างใหม่สำหรับผมแต่ว่าผมก็อยากจะทำออกมาให้ดีที่สุดเพื่อให้ทุกคนแบบสนุกสนานไปกับซีรีส์ที่พวกเราแบบตั้งใจทำกันครับ
อย่างตัวนัทเองอะตรงไหนที่รู้สึกว่าโหอันนี้แบบปราบเซียนเรามากเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือทุกอย่างสำหรับเรื่องนี้เลย <laughs> เพราะเอาจริงๆส่วนตัวนะเป็นคนแบบเวลาทำงานอย่างเงี้ยก่อนที่จะเริ่มเปิดกล้องแล้วกันแบบ
อืม
คือเป็นคนกดดันตัวเองแบบมากๆมากๆอยู่แล้วแล้วพอได้อ่านบทเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าไม่อยากทำให้แค่มันแบบ
อืม อืม
โอเคเท่านี้ดีพอแล้วอะไรแบบเนี้ยรู้สึกอยากทำให้ตัวละครทั้งพรินซ์กับวรเดชอ่ะเขามีชีวิตจริงๆแล้วก็อยากให้คนดูอะรับรู้ได้ถึงแบบ การมีชีวิตของตัวละครตัวนี้แล้วก็อินไปกับเราแล้วก็อินไปกับเรื่องอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบตั้งแต่เรียนการแสดงเวิร์กช็อปหรือแม้แต่กระทั่งแบบว่า เราแบบ ลองเอา character เขามาแบบใช้ในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบทั้งหมดทุกอย่างว่าต้องทำยังไงก็ได้ให้แบบว่าเขามีชีวิตให้ได้
อืม อืม
แต่ก่อนสุพนัทแมนกว่านี้เยอะเลย
นี่ character เหรอเขาเหรอเนี่ย
<laughs> character บ้างตัวจริงบ้าง
ตัวจริงบ้าง
อันนี้เป็นไงคะหายเจ็บหรือยังคะเห็นว่าเราต้องใช้ชีวิตกับส้นสูงอย่างหนัก
ส้นสูง
เออ
หน่วงเลย
<laughs> มันเจ็บทุกครั้งที่ใส่จริ
มันยังไม่ชินใช่ไหม
งๆมันคือด้วยความที่เท้าเรามันแบบมาดแมนเนาะ
อ่า
<laughs> เท้าเรามาดแมนพอแบบว่าเราก็อยากจะได้รองเท้าที่แบบว่าช่วยทำให้เท้าเราดูแบบเล็กอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่าเออจะบีบเท้าเรานิดนึงก็ อดทนเท่านั้นค่ะเพื่อความสวย
เจ็บใช่ค่ะ
ต้องใส่ทั้งเรื่องเหรอคะ
อ๋อไม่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 ค่ะจริงๆในเรื่องก็จะมี ถ้าเป็นอย่างซีนปกติทั่วไปเขาก็จะมีแบบว่ารองเท้าแบบ character อะไรเงี้ยแต่ใช่ด้วยความที่พอเป็นแบบว่าอย่างถ้าในปัจจุบันอย่างเงี้ยก็จะได้เห็นกันอยู่แล้วหรือว่าในอดีตก็จะมีบางเหตุการณ์ที่ทำให้แบบว่า
พีเรียด อุ้ยแอบ spoil นะเนี่ยเธอ
รู้สึกว่า อ่ะมันมีนิดนึง <laughs> ให้แบบว่าได้เห็นความแซ่บกันบ้างเออ
อื่นแล้ว
คนอื่นนะคะอ่ะพี่ป๊อปค่ะ
มา อะไร ก็
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับเรื่องนี้
ก็ตื่นเต้นครับที่วันนี้เรียกว่า ซีรีส์ที่พวกเราทุกคนแบบตั้งใจบวกกับพี่ๆทีมงานทุกคนตั้งใจก็แบบ จะออกสู่สายตาทุกคนแล้ว
อืม
ก็เมื่อกี้ตอนไปเข้าห้องน้ำกับพี่ปิงก็ เรียกว่าสวดมนต์กับใช้ เรียกว่าสมาธิขั้นสุดยอดอยู่
หายใจเข้าลึก
หายใจเข้าลึกๆกับพี่ปิงอยู่ครับตื่นเต้นมากครับ
บทบาทของเราล่ะคะความใน part ในการทำงานในมันต้องทำการบ้านเตรียมตัวหรือมันยากตรงไหนไหมรู้สึกว่าเออ อันนี้
อืม
ต้องทำการบ้านมาเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โหจริงๆด้วยความที่เป็นซีรีส์พีเรียดด้วยครับบวกตัวละครบรรจงเป็นนักปราชญ์นักกลอนด้วย ก็เลยเรียกว่า <laughs> โหมันสวนทางกับตัวป๊อปมากๆด้วย base ตัวป๊อปเป็นเด็กที่พูดไวเด็กที่
อ่า
พูดไม่มีควบกล้ำแล้วกันเป็นเด็กแบบ
ๆอืม
เด็กไม่ค่อยคิดพูดอะไรโป้งๆพังๆ แต่พอเป็นตัวละครบรรจงเขาจะมีความโตเป็นผู้ใหญ่มากๆ เขาจะแบบ สั่งการฉะฉานพูดจาชัดเจน มีความเป็นผู้นำสูงมาก เราก็ต้องไป work พวกแบบ ทั้ง mindset เอ่ยบวกกับว่า personality ทำไงให้เรารู้สึกว่าดูโตขึ้นด้วยอะไรเงี้ยซึ่งยากมากทุกอย่างผมบอกเลย
ตอนนี้ถือว่าพูดช้าลงแล้วใช่ไหม
ก็ประมาณเดิมแหละครับ ก็
อันนี้ถูก
ไม่ผมก็ไม่กล้าเคลมตัวเองว่าผมพูดช้าลงไหม แต่ผมว่าก็คงดีขึ้นกว่าเดิม
อ่ะลูกสาว
เชิญค่ะ
เอาใครก่อน
อาลี
อาลีก่อนลีก่อนก็ได้
พอบอกลูกสาว
ลูกสาว
เรียกลูกสาว เป็นเลขอะไรเนี่ย9ลี9ปอ
โอเค
มาก่อน
พร้อมกันก็ได้นะ
ลีลี
มาเลย
มาเลยก็ได้
พูดเลย
มาเลยมาเลย
อ่ะโอเค
อย่างสามคนเลย
พูดเลยพูดเลย พูดเลย
ครับ
คำถามเดียวๆกันเลยลูกเป็นยังไงบ้างความยากง่าย
ถ้าตอนแรกก็อยากบอกเรื่องความรู้สึกก่อนก็ ก่อนที่จะดู EP 1ก็รู้สึกตื่นเต้นจะดู EP 1ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากที่เรา ผ่านพ้น กับการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้ มาได้ ซึ่งก็เป็นความยากลำบากอย่างหนึ่ง แล้วก็ทีนี้ต้องมาดูแล้วแหละว่า ซีรีส์จะออกมาแล้วประสบความสำเร็จหรือไม่หรือว่าแต่ว่าเราคาดหวังว่าอยากให้ประสบความสำเร็จแล้วก็อยากเจอหน้าแฟนๆ ทุกคนว่าหน้าตาเป็นยังไงตอนนี้ ก็ความยากลำบากของซีรีส์เรื่องนี้ก็คง หนีไม่พ้นเรื่องภาษา เพราะว่าใดๆคือตัวเจดก็ พูดภาษาอีสานเนาะตัวเจดก็มีการเวิร์กช็อปเป็นภาษาอีสานแล้วทีนี้คือการเวิร์กช็อปก็ต้องบอกก่อนว่าลีตัดสินใจเองที่จะไปอยู่บ้านเพื่อนที่อุดร อยากซึมซับภาษาอยากซึมซับการเป็นอยู่ของ ชาวบ้านว่าเขาอยู่เป็นยังไง เพราะว่าด้วยความเป็นทาสเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทาสเขาใช้ชีวิตยังไง แล้วก็ทาสมันมีหลายรูปแบบที่เราไป research มาว่าบ้านแต่ละหลังถ้าเรารวยทาสจะมีลักษณะยังไง บ้านจนจะมีลักษณะยังไงเงี้ยเราก็มีการ research ขึ้นมาอะไรเงี้ย ใช่ ครับ ก็จริงจังอย่างหนึ่งคือเรามองว่าหลายคนอาจจะมองว่าบททาสอาจจะไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหมฮะแต่ว่าเรารู้สึกว่า จริง ๆ แล้วถ้าเราไม่ได้ซึมซับความเป็นทาสหรือว่าเราไม่รู้จักตัวตนของทาสที่แท้จริงเราไม่สามารถเล่นเป็นทาสได้ มันก็จะเกรง
ก็ต้องฟิตหุ่นเยอะด้วยเพราะเป็นทาสมันก็น่าจะไม่มีเสื้อผ้าใส่
ใช่ก็เป็นผลพลอยได้อย่างหนึ่งครับ ก็เป็นผลพลอยได้อย่างหนึ่งว่าก็ตอนแรกก็หุ่นก็ไม่ค่อยดีก็เลยออกกำลังกายมากขึ้นเพื่อที่จะให้ตัวเองรู้สึกมั่นใจ แล้วก็หุ่นดีก็เป็นผลพลอยได้ด้วย ครับ
คนสวยลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ยังไงบ้างคะกับบทบาทในเรื่องนี้ความยากง่าย
ค่ะ ความยากสำหรับตัวหนูน่าจะเป็นเรื่องภาษาเหมือนพวกพี่ๆเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่ามันจะต้องแบบคำควบกล้ำมันต้องชัดมากๆ ซึ่งตอนแรกคำควบกล้ำหนูมันไม่ค่อยชัด หนูจะเป็นคนพูดแบบ ไวแล้วก็ไม่รู้เรื่อง
ป๊อปได้
<laughs> แต่พอมาเรื่องนี้มันจะต้องแบบรอเรือชัดรอลิงชัดอะไรเงี้ยจนมันติดเป็นนิสัยอยู่ช่วงหนึ่งเลยค่ะ ใช่
ช่วงเดียว
ช่วง
ตอนนี้หาย
เพราะว่าพอตอนไปฮาร์โมนีอ่ะคือหนูแบบติดพูดรอเรือ
เหมือนเดิม
แล้วทุกคนก็บอกว่าพูดรอเรือชัดทำไม
อ๋อ เออ
<laughs> หนูเลยต้องปรับใหม่อีกรอบนึง <laughs> ใช่ค่ะ
เออ กับ character นี้ล่ะคะมันท้าทายเรายังไงบ้าง
ท้าทายเพราะว่าต้องปะทะกับพี่นัทค่ะ เอ้ย
แกก็พูดเกินไป
เอ้ย
เธอจะเอาอะไรเป็น power สู้เขา
อืมใช่ ตอนแรกรู้สึกเครียดมากเพราะว่าตอนแรกยังไม่ได้รู้จักกับพี่นัทดีเลยแบบ พอซีนแรกต้องปะทะกับเขาเลยก็รู้สึกเกร็งๆนิดนึงแต่ตอนนี้ก็พร้อมแล้วค่ะพร้อม
อ่า
เลิศ
เสิร์ฟหาเรื่องเองนะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
พอเป็นผู้หญิงคนเดียวถามหน่อยว่ามวลความน่ารักของเขาเป็นยังไงบ้างเออ
ความน่า ของปูหู
ตัวแทน
โอ้โห
สาววาย
คือ
สมองไหลไหมลูก
สุดๆค่ะคือเขาอยู่ด้วยกันตลอดเวลาเลยเขาแบบงุ้งงิ้งกุ้งกิ้งกันอยู่ทั้งวันทั้งคืนเลย
ทั้งคืนด้วย
โอ้ย โอ้ย
เบลเล่พี่ดูไม่ดีเลยอะ
คือเขาต้องเกาะแกะกันตลอดเวลา คือหนูเป็นสาววายสมองไหลไปหมดแล้ว
เอตัน
ครับ ก็ความยากลำบากก็ไม่ต่างจากพี่ๆเท่าไหร่ครับก็แต่ผมเนี่ยด้วยความที่เป็นเด็กก็ยิ่งหนักกว่าพี่ๆเรื่องการที่เรื่องคำพูดเนี่ย ผมพูดเร็วมากตอนนั้นตอนแรกๆที่ไปกอง แต่ว่าแบบก็โดนบ่นบ่อยมากว่าพูดรอเรือไม่ชัดพูดนี่ได้ฝึกพูดมาหรือยัง คือตัวผมเองผมฝึกพูดหน้าห้องน้ำแล้วแหละเอ้ยในห้องน้ำแบบมองมองกระจกแล้วก็แบบพยายามอ้าปากอยู่ที่ตอนนี้กำลังทำอยู่ แต่ก็แบบมันก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างครับ แต่ก็เป็นสิ่งที่เป็นประสบการณ์แล้วเราเอาไปปรับแก้ได้ครับ
มาเลยตัวแม่ตัวมัม
อะไรคะตัวแม่
ตายแล้วรู้สึกว่าชุดมันคุ้นๆบ้างไหมครับพอพูดถึงเพลงมันแบบ เอ้ย มันเหมือนจะมันเอ้ยยังไง เพราะว่าอันนี้จริงๆแล้วเป็นชุดจากเพลง This is me เลยก็คือเป็นเพลงที่แบบสะท้อนถึงแบบ ความกล้าที่จะเป็นตัวเอง แล้วก็ คือรู้สึกว่าถ้าเกิดใครได้ฟังเพลงเนี้ยก็อยากให้ลุกขึ้นมาเป็นตัวเองกันอะไรอย่างนี้แล้วก็รับฟังได้ทาง YouTube Change 2561 เป็น MV นะคะ แล้วก็สตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลย แต่ว่ามีอีกหนึ่งเพลงเหมือนกัน ที่เป็นเพลงประกอบซีรีส์ด้วย
ใช่ครับ ชื่อเพลงโลกอีกใบครับ ก็เป็นเพลงที่ผมกับนัทร้องด้วยกัน ก็ feel แบบละมุนละมุนแล้วก็รอฟังกันครับ
หวาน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 อันนี้แบบแซบไปแล้ว Ladies Power ไปแล้ว อันนี้ก็แบบหวานหวาน <laughs> ก็รับฟังได้ทุกแพลตฟอร์มเหมือนกันครับของสตรีมมิ่งครับ
ถามพี่เอสกับพี่ชอตอีกทีได้ไหม
ค่ะ
ว่าถ้าอย่างในช่วงนี้ต้องเข้าใจนะคะภาวะตึงเครียดจากการ รับข่าวสารอะไรอย่างนี้อยู่แล้วพอซีรีส์เรามันลงในช่วงจังหวะนี้พอดีแอบกังวลไหมคะว่าเอ๊ะเขาจะแบบ มีกำลังใจมาดูซีรีส์เราไหมอะไร
ก็มองได้สองอย่าง นะคะ ถ้าแม้ว่าซีรีส์เราจะช่วยผ่อนคลายหรือบรรเทาความตึงเครียดสำหรับพี่รู้สึกว่าวันนี้เรารับข่าวสารอะไรกันเยอะมากแล้วเราก็จะเครียดกันอยู่อะเนาะแต่ถ้ารู้สึกว่าแบบอยากมาแบบแวะแป๊บหนึ่งเพื่อมาคลายเครียดก็น่าจะเป็นเรื่องดีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า สำหรับในสถานการณ์อุ๊ยขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์มา <laughs> ถึงแม้ว่ามาตอนที่เขากำลังจะจบกันแล้วก็ตาม
จะมีกล้อง insert pan ไปไหมนะ เดี๋ยวไม่เข้าใจว่าพวกพี่พูดถึงอะไร
ก็คือถ้าเครียดๆกับสถานการณ์นะคะเราอยากจะผ่อนคลายบ้างก็แอบแวะมาเจอพวกเราแป๊บหนึ่งแล้วค่อยกลับไปเครียดต่อได้ก็น่าจะดี
เออ เรียกมีอะไรจะเสริมไหมคะ
ก็ จริงๆอ่ะพี่อ่ะไม่ค่อยจะชอบประโยคที่บอกว่าอุ๊ย ทีมงานนักแสดงทุกคนตั้งใจทำงานช่วยกันมาดูหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่สำหรับแบบฉันนี่แหละท่านขุนเนี่ยต้องบอกว่าไอ้เรื่องความตั้งใจอ่ะทุกคนตั้งใจอยู่แล้วล่ะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นโปรเจกต์ที่ เราเชื่อว่าก็มีคนหลายๆคนที่แบบว่ารอชมอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยเป็นความตื่นเต้นของพวกเราทุกๆคนแหละครับที่อยากจะแบบ วันนี้สิ่งที่พวกเรา ตั้งใจทำออกมามันกำลังแบบว่าจะเผยแพร่ออกไปแล้วแล้วก็ จริงๆอ่ะพี่อ่ะจะเป็นคนที่ได้ดูก่อนในทุกๆโปรเจกต์อยู่แล้วพี่ก็เชื่อว่า อย่าไปคิดอะไรเยอะคิดแค่ว่า มาดูเพื่อ ผ่อนคลายแล้วก็พี่เชื่อว่าคุณจะได้ความสุขแล้วก็รอยยิ้มกลับไปพร้อมๆกับคุณอาจจะยิ้มออกมาโดยมีเสียงหัวเราะออกมากับคนรอบข้างพี่ว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่ ดีเรื่องหนึ่งสำหรับพี่แล้วก็ถ้าถามว่าในช่วงสภาวะแบบนี้มันก็อาจจะเป็น ตัวหนึ่งที่ช่วยให้เราแบบรู้สึกว่าผ่อนคลายแล้วก็รีแลกซ์ขึ้นครับ ดูแล้วเรื่องนี้ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะนะครับ enjoy กับมัน
ฝากอีกทีเลยค่ะจะ on air วันนี้วันแรกเลย
ครับผมก็สำหรับฉันนี่แหละท่านขุนที่สวยที่สุดนะครับก็ต้องบอกว่า ได้ดูแล้วแหละคืนนี้นะครับ <laughs> ตอนแรกเลยนะครับ ทุกวันศุกร์ครับเวลา 4 ทุ่ม 15 ทางช่องวัน 31 ครับแล้วก็ดูย้อนหลังนะครับเวอร์ชัน uncut ได้ที่แอปพลิเคชัน iQIYI แล้วก็ iq.com ครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ถ่ายรูปไหมคะมา
ถ่ายรูปค่ะ
อภินัทผม
ได้ขอแอบกล้องนี้ก่อนนะคะ
อ่ะค่ะกล้องนี้ค่ะ
มา
กล้องแรกขอทางนี้ก่อนโอเคค่ะหนึ่งสองเอ๊ะตัดถอยนิดนึงได้ไหมลูก
มาสอนมา
โอเคมา ค่ะหนึ่งสองสามทีค่ะหนึ่งสองสามจริตนัดไม่ได้เลยมันไม่ brave power เลยอ่ะ
เกรงใจแม่ใช่ไหมลูก
หนึ่งสอง
<laughs> ใช่ค่ะแต่ว่า <laughs>
อ่ะลูกตามสบายลูก
แม่อนุญาตแล้ว
อีกทีหนึ่งมาลูกมาโอเคหนึ่งสองสาม มาขนาดนี้แล้ว
ขออีกนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
มาตรงกลางด้วยนะคะ
ขอกล้องนี้นะคะ
ครับ
รูปนึงนะคะ